Palworld หลายคนเล่นเกมนี้เพราะเกมมันน่าเล่น หลายคนเล่นเพราะมัน mass หลายคนเล่นเพราะแค่อยากเห็น Nintendo คนคาง แต่ผมเล่นเพราะเพื่อนชวน ใช่ครับผมมีเพื่อน แต่ถ้าคุณไม่มีสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้คุณก็จะปวดเมื่อยล้าลูกตาเวลาจ้องจอต้องแว่น OPHTUS Zero แว่นตาเกมเมอร์ที่ควรมีไว้ ผมใส่แล้วตาสู้แสงจอมากครับเวลาเล่นเกม วัสดุทำมาจากวัสดุเดียวกับยานอวกาศที่ไม่ใช่บ้องสำหรับตะลุยอวกาศ ยืดหยุ่นและอึดโคตรๆใส่สบายไม่หนีบหูไม่ทำร้ายตาและหูเหมือนที่โดนเขาทำร้ายจิตใจสำหรับคนที่ต้องมีการตรวจวัดสายตาสามารถไปวัดได้ที่สาขาสยามได้ครับวัดละเอียดยิบใช้โค้ด hererm เพื่อรับส่วนลดได้อีกหนึ่งร้อยบาทถ้วนและขอบคุณทุกท่านสำหรับข้าวกินในทุกมื้อครับกลับมานี่เจ้าเคมิสเย่น่ารัก What is this
<laughs> ลูบหัวได้ด้วยนะเว้ยปอน
ตอนรูปเป็นยังไงวะขอดูหน่อย รูปหัวเร็ว
เร็วลูก
โอ้โห
<laughs>
แบบ attacking from behind เดี๋ยวฝึกคราฟลูกธนูก่อน
ครับที่สายพาน
select list receive
แล้วกูเปิดไฟให้
โอ้โห กดกด max ทีแม่งหนึ่งเก้าสี่สาม ตั้งชื่ออีวุยว่าอะไรเดี๋ย ตั้งชื่อว่าบันหน่วย
ไม่ถูก
บันหน่วย
มึงสามารถเรียกลูกมึงมาช่วยครับได้นะ
ลอง e
ไอ้พวกยืนแล้วมีสองมือมันจะทำมันจะตอกได้ส่วนใหญ่
นี่ใช่ไหม
แต่ไอ้พวกสองขาเอ้ยเนี่ยก็ทำได้
นี่ไงเย้เก่งมากมีประโยชน์มาก
ไปเลยเกียวฮอก
เฮ้ยจับคน โอ้
เอ้ยปอนมันเริ่มความชั่วร้ายแล้วเหรอ
โอ้มันค่อนข้าง inhuman นะไม่เป็นไรกูไม่รู้ว่ามันแบบกูมองไม่เห็นนะมันมืด ไม่ใช่ความผิดกูนะว่าขเมียขมักเอ้ยยา
ตัวผู้ตัวเมียวะตัวเมียไอ้เหี้ย
เออ ไม่ทันแล้ว
no มันตาย
เบรกแตก
หมาเหี้ยชื่อชินกันเซ็น
เหี้ยไม่มีคนทำของ
no ยิงธนูแรงไป pokemon ตายแต่นั่นเป็นการเสียสละที่ผมพร้อมที่จะยอมจ่าย
อืมไปดึง pokemon ออกจากฐานนะกูทิ้งหมาไว้ให้มึงตัวนึงละกูมีชินคันเซ็นแล้วมึงเอารถไฟฟ้าไปเฮีย
เอาหมาไฟมา ตั้งชื่อหมาไฟว่าไฟฟ็อกเราเปลี่ยนชื่อรถไฟฟ้าเป็นเต่าบิน
อู้
นี่ฐานใหม่พวกมึงนี่
ถ้าเรียกว่าฐานเรียกว่าโรงงานน่าจะถูกกว่า <laughs> ข้างในไม่มีสายพานแบบที่ทำงานพร้อมอ่ะ
condition การทำงานเป็นยังไงครับถ้าผมจะสมัครงานที่นี่
อ๋อทำงานวันทั้งคืนอะ
ไม่มีเรือนไทยด้วยเหรอไม่ใช่เรือนไทยควาย
โหป๋าไข่แม่งโคตรเบลเลอร์เลยไอ้เหี้ย
เอาเอาไปทำไข่เจียวกินได้หลายคนมาครัวสู้เพนกวินเลยนะ
โอเคโอเค
ลาก่อน
เดี๋ยวพวกกูเดี๋ยวพวกกูตามไป backup
เอาละฉันเลือกนาย บานวย สู้มันบานวย เดี๋ยวเก่งมากบานวย
เพิ่งรู้ว่าแกะมันตีเป็นไอ ไอ้บันนวยนี่มันตีสายฟ้า
โอ้ โอ้ โอ้เข้า cover กัน
เอ้ยแต่เป็น
อ๋อ เอะแล้วไอ้เพนกวินไปไหนแล้วไอ้ตัวบอสอะ
เที่ยงแต่ต้องออกเข้าใหม่ต้องต้องออกดันเข้าใหม่บอสแม่งหายไปแล้ว
เออ The Fat มึงเขียนผิดเนี่ย
<laughs>
ต้องใช้วัตเมะสู้แล้ว
เออเออปอนเคยกดใช้ skill ของแกะป่ะมึงเรียกแกะออกมามึงกดได้ป่ะปอน
ได้เลยไปกันหลุย
เรามาตอนกลางคืนอ่ะมันง่วงเว้ยพอมันจะนอน
งั้นเรายิงเก็บเก็บลูกๆมันก่อนไหม
ก็ดีเหมือนกัน
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ชิต วัตเมะฉันเลือกแก วัตเมะฟัฟฟี่ชิล เฮ้ย คือกูถือวัตเมะบังตัวเองไว้อะนะ
ใช่ใช่ใช่
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
มาเร็วโจมตีใส่กูสิ
ใช่ Very good
โจมตีใส่กูวัตเมะมาเร็ววัตเมะมาเร็วเรียบร้อยมามึงตีกูไม่เข้าหรอกกูมีวัตเมะ หนีอ่า วัตเมะมีประโยชน์มากเลยลูกกูตายแล้วหลุย I'm fallen โอ้ยหลุยเข้าข้างหลังกูอย่างนั้นแหละถูกต้องโซมันมาแล้ว
คงอ่ะ โอ้ย
กูตาย
<laughs>
Mission fail we got the next time โอเคกูว่ากูต้องไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาฆ่ามันทีหลัง อ๋อติดพิษ
กูหามึงไม่เจอ
เห็นยัง
มึงทางมันออกวาร์ปดิ
เห็นยัง ว่ามันคุ้มสัตว์
อ๋ออ๋อกูตาย
ไม่เจอแล้ว
ไหน <laughs>
โอ้ no stop
ไอ้เฮียนั่นแหละที่มันทำกูเว้ยที่มีไฟเนี่ย
นะเฮียแมวเหรอ
เออกูจะไปล่อมัน
เย็ดมาเลย
โอ้มันตายเลยว่ะ
ไปเลยไอ้โง่โซลัส ไปชาร์จไฟฟ้า
โง่ตัว หน้าตาเหมือนบาร์นี่สีเหลือง
<laughs> โอ้โหเฮียหน้าตามันคนโง่
เรียกหมาออกมามึงกด F ค้างเลยเหมือนเหมือนตอนมึงใช้ skill แกะเหมือนกันเลย
อ๋อ มานี่เร็วขี่หน่อยเรียบร้อยมาแล้วกูเป็นวากไรเดอร์แล้วเจ้ารับใช้ใครซาลู
<laughs>
อย่างนี้ดูทรงแล้วกูก็สามารถไปนี่ได้แล้วดิไปสู้กับเพนกวินได้แล้วเนี่ยกูโหลดลูกกันมานี่กูใช้ค่ากูใช้คาบศิลายิงเพนกวินนี่แหละไอ้เหี้ย
เอาเอา handgun ไปเอาไปหนอกมาดิ
เฮ้ยมี handgun ปะใช้
เออ handgun handgun พิเศษอะหลุยเอาไว้เอาไว้ปอนใช้ดิ
ยังครับไม่เสร็จ
ครับเสร็จยังเหอะ
ไม่ก็
ยัง
ไป
มีกระบอกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ครับไม่เสร็จ
เดี๋ยวเวลาละรวมพลังเนี่ย
โอ้ yes ไปเร็วช่วยกันมา
อีกแล้วเหรอ
ฮะ
สิมาซินดิเคตช่วยสร้างเร็ว
ไม่พูดอะไรเลยแล้วกัน
ไอ้เฮียซินดิเคตวิ่งไปไหนวะมึงกลับมานี่มึงกลับมาช่วยกูสร้างเดี๋ยวนี้เลย ดีมากอนุวิทย์กับมนุษย์สามคนที่อีกคนหนึ่งเป็นมนุษย์ที่กลายเป็นพอกำลังช่วยกันสร้างปืน
เออ อนุบิสที่เกิดจากเอ่อมานิมังกรกับสิงโตกัน
<laughs> มันเหมือนยืนลำเลยตัวไอ้ไอ้เชี่ยมึง มึงตั้งชื่อพาวว่าอย่างนั้นแหละ
เออนั่นแหละ
เย้เสร็จแล้ว
เฮ้ยปอนเก็บเลยเออไปเอากระสุน ลุยลุย
โอ้โห พวกมึงเตรียม pokemon กันแบบเหมือนกันจะไปถล่มยิมไหนไอ้เหี้ยแก๊งล็อกเก็ตอยู่ไหน ไปผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้ว มาเฮ้ยเฮ้ยคุณเก็บช้างก่อน
ช้างไม่ตีช้างไม่ตีช้างไม่ตี
ทำเรียคีอยู่
โอเค ไปหมา
ขี่อยู่ขี่อยู่
มา เป็นไงล่ะมึงไม่ซ่าใช่ไหมล่ะไอสัตว์
ตาย
มึงไม่ซ่าใช่ไหมล่ะ ลูกน้องพวกมึงด้วย ฮะไม่ซ่าใช่ไหมขอบคุณมากครับนี่โหลดกระสุนนี่ นี่เรียบร้อย เฮ้ย คุณคุณคิดว่าคุณมีคนเดียวอะฮะ
<chuckles>
ผมก็มีทาสของผมนี่เอาไป
ไอ้
กูเจอกูเจอกาดว่ะกูอยากจับกาดจังเลย
เฮ้ย
เวลเท่าไหร่อ่ะดูเวลด้วยถ้าถ้าเวลเออได้ได้เวลเจ็ดยี่สิบได้อยู่
ยี่สิบ
อยู่ไหนวะ
ไป โอ้ยจับไม่ได้ต้องเปลี่ยนลูกโอเคต้องใช้เมกาสเฟียร์ เฮ้ยโนจับไม่ได้
เนี่ยหน้าจอมันอยู่ไหนวะ
เออไบคอนไบคอนไอ้นี่ไม่ได้วะ
มาตั้งด้วย
ครับไม่ได้
You fuck with the wrong neighborhood ขอรูปหัวหน่อย เย้เก่งมากเก่งมากน่ารักจัง มานี่ โอ้เย่
เฮ้ยมีคำถามด้วย
โอ้เย่
อ่ะกูฝากไว้ในบ้านแล้ว
โอเคคุณอยากให้ผมแบบช่วยอบรมสั่งสอนใช่ไหมครับได้ครับ
อืมใช่
ผมจะอบรมอย่างดี
เคียนตีอะ เคียนตีถ้ามันเลี้ยงแล้วมันไม่เชื่องก็ปาดคอมันไปเลย
เย้วันนี้เร็ววันนี้เร็วขอลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยผมไม่ทำอะไรคุณหรอกลูบหัวหน่อย เย้โหลูบขาขานี่แน่นมากวันนี้ดิ
มัน
โอ้เย่ โอ้เย่ มาวันนี้เรากินเนื้อมนุษย์ดูเหมือนวันเนื้อจะกลับมาในเมนูแล้ววันเด็กๆ